โอเคฮะ ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NUNI นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะฮะ ทั้งสายฟรีและสายเปย์นะครับผม อ่ะสำหรับกิจกรรมแรกนะครับ เข้ามาที่หน้า Lucky Royal นะฮะ นี่ครับผม เป็น skin EVO นะฮะนั่นก็คือสกาไททันนะครับที่เข้ามานะ แล้วสำหรับสกาไททันนะครับก็เข้ามาแค่ สาม วันเท่านั้นนะฮะสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็มาจับจองเพื่อเป็นเจ้าของกันได้นะฮะ แต่ไม่รู้ว่าดวงท่านจะดีขนาดไหนนะ จะได้หินแปลงร่างหรือว่าพิมพ์เขียวเยอะขนาดไหนนะครับผม และสำหรับใครที่เติมตอนนี้นะฮะก็จะได้นี่ครับผมเป็น top up นะครับสำหรับเติมครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะฮะก็จะได้ปีกสีดำนะครับเป็นกระเป๋านะ เดี๋ยวเราจะทำการเติมให้ท่านผู้ชมดูนะฮะว่าจะได้จริงหรือเปล่านะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อ diamond ไปเรียบร้อยแล้วฮะ ห้าร้อยยี่สิบ เพชรในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ ก็กดตกลงฮะ ตอนนี้ เรียบร้อยฮะ เราก็ได้กระเป๋านะครับ เป็นรูปปีกสีดำมานะ กดตกลงครับผม แล้วก็ได้เป็นบอร์ดนะฮะ ก็ได้เป็นร่มด้วยนะครับ แล้วกดตกลงไปฮะ และสำหรับสายฟรีนะครับ ก็มีกิจกรรมคิวให้ล้มสะสม Booyah นะฮะ นำโทเค็นมาแลกของรางวัลได้ที่นี่นะครับผมเป็นโทเค็นหัวกะโหลกสีดำนะ ของที่แลกได้นะครับ นั่นก็คือหมวก Booyah นะครับ คูปองแลกเปลี่ยน skin ปืนนะฮะ แล้วก็ตาล่าสังหารนะ และอีกหนึ่งกิจกรรมของสายฟรีนะครับ คือเส้นทางฉะบะเข้าให้นะ ทำการเล่นตามที่เขากำหนดให้นะครับผมก็จะได้ของรางวัลเป็นตัว diamond เป็นเสื้อแล้ว skin มีดหัวตัดนะครับ แล้วก็เป็น ลูกปั้น Booyah Day นะครับ และกิจกรรมสุดท้ายของสายฟรีนะครับ นั่นก็คือ Lock and Love นะฮะ เพียงแค่คุณ login นะครับผมสะสมจำนวนวันนะฮะ ก็จะได้เป็นตัว diamond นะครับก็ตาล่าสังหารกับ นาฬิกาตรวจจับนะ ตัวโก้นะครับ และอย่างสุดท้ายนะฮะ ของ rare เลยก็คือเซต Lock in Love นะครับสำหรับเซตนี้นะก็สวยอยู่นะครับ จากการที่ดูรูปแล้วนะฮะ ใครที่อยากได้นี่ภารกิจง่ายๆครับ ต้องรีบมาทำกันนะฮะ เพราะได้ชุดสวยด้วยนะครับผม และสำหรับใครที่ชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย